ข้อสิบสาม จากข้อมูลที่เป็นความสูง เซนติเมตรของนักเรียนสามสิบคนซึ่งมีดังนี้ ข้อหนึ่งเขาถามว่า จงสร้างแผนภาพต้นใบแทนข้อมูลข้างต้น ก็คือจากตรงนี้ ที่เราสร้างแผนภาพต้นใบ แผนภาพต้นใบคืออะไร ก็คือการอ่านตัวเลข ที่มีสองฝั่ง ก็มาดูไปพร้อมกันเลยนะว่ามันทำยังไง ก็ มาดูเราจะต้องหาตัวเลขที่น้อยที่สุดกับมากที่สุดก่อน โดยเขียนออกมาเป็นช่วงๆ น้อยที่สุดของเราคือ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม นี่คือตัวที่น้อยสุด ตัวที่มากสุดคือ สองร้อยหก ก็มาเขียน เวลาเขียน ก็คือแบ่งเป็นฝั่งต้นกับฝั่งใบ นี่นะ ก็จะได้เป็นฝั่งต้นกับฝั่งใบ สมมุติเราจะเขียน เวลาเราเขียนเราจะเขียนทีละช่วง ตั้งแต่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า หนึ่งร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งร้อยสามสิบเก้า หนึ่งร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า อย่างนี้ไปเรื่อยๆ อันแรกฝั่งต้นเราจะเขียนเป็น หนึ่ง สอง สาม อ่านรวมกันจะได้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบสาม อันนี้คือการเขียนแผนภาพต้นใบ ก็คือนี่หลักร้อยหลักสิบ ก็คือเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ อันนี้เป็นหลักหน่วย สาม โอเคนะ ต่อไปมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบสาม มีอะไรอีก ใช่แล้วขออนุญาตขีดทิ้งนะคะ เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า สองอันนี้ โอเค เราก็มาเขียนตรงนี้เป็น เก้า สองครั้ง เวลาอ่านก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ต่อไปก็เป็น สิบสาม ก็มีเท่าไหร่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด หนึ่งร้อยสามสิบสอง ก็ใส่หนึ่งกับสอง แล้วก็ ร้อยสามสิบห้า ร้อยสามสิบเจ็ด ก็ใส่เลขอะไรคะ เลขห้ากับเลขเจ็ด ต่อไปก็ขึ้น ร้อยสี่สิบ ก็มี ร้อยสี่สิบสี่กับร้อยสี่สิบแปด ใส่เลขอะไร เลขสี่กับเลขแปด ต่อไปก็ขึ้นที่สิบห้า มีร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบเอ็ด สองอัน ก็ใส่ศูนย์ เป็นร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบเอ็ด สองอัน แล้วก็ ร้อยห้าสิบสาม ร้อยห้าสิบสี่ สองอัน ต่อไปก็ สิบหก มีอะไรบ้าง ก็ขึ้นที่ร้อยหกสิบ สองอัน แล้วก็ร้อยหกสิบเอ็ด ร้อยหกสิบหก ร้อยหกสิบ สองชุดก็ใส่สองอัน ร้อยหกสิบเอ็ด ร้อยหกสิบหก ต่อไปก็เป็นสิบเจ็ด ก็จะมี ตรงนี้มีร้อยห้าสิบเก้าด้วย เป็นของอันนี้ก็ใส่เก้าตรงนี้ ต่อไปชุดร้อยเจ็ดสิบ ก็จะเป็น ร้อยเจ็ดสิบ ร้อยเจ็ดสิบห้า ร้อยเจ็ดสิบหก ก็เอาหลักหน่วยมันมาใส่ ต่อไปสิบแปด ร้อยแปดสิบ แปดสิบสาม แปดสิบห้า แปดสิบเก้า เส้นหลักหน่วยของมันนะ อันนี้ร้อยห้าสิบแปดตกหล่น ก็ตรงนี้เป็นร้อยห้าสิบแปดก่อนนะคะ แล้วค่อยร้อยห้าสิบเก้า ตรงนี้ครบหรือยังเนี่ยร้อยห้าสิบกว่า หมดแล้วแหละ ต่อไปก็มีร้อยเก้าสิบแปด ก็ใส่หนึ่งเก้า แล้วก็แปด แล้วก็อันสุดท้ายคือสองร้อยหก ก็ขึ้นที่ยี่สิบ แล้วก็เป็นเลขหก อันเนี้ยถามว่าถ้าสมมติช่วง สมมตินะ อันเนี้ยคือได้แผนภาพต้นใบของข้อนี้แล้วเสร็จ สมมติถ้าเกิดว่าช่วงร้อยสี่สิบถึงร้อยสี่สิบเก้า ไม่มีข้อมูลเลย เราจะต้องทำยังไง เราก็จะไม่ไม่เขียนอะไรเลย เพราะถ้าเกิดว่าเขียนลงไปมันจะกลายเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบ แล้วก็เว้นไว้เลยนะคะ ถ้าเจออย่างนี้ โอเค นี่คือข้อหนึ่ง แผนภาพต้นใบแทนข้อมูล ต่อไป ข้อสองเขาบอกว่า จากแผนภาพในข้อหนึ่ง ควรใช้ค่ากลางชนิดใด แทนข้อมูลชุดนี้พร้อมทั้งบอกเหตุผลประกอบคำตอบ ก็มาดูการกระจายตัวของข้อมูล ปรากฏว่าข้อมูลกระจายตัวค่อนข้างสม่ำเสมอ เห็นไหม คือมากทุกช่วง ก็มาก กระจายแบบมากพอสมควร คือไม่ได้กระจุกอยู่ที่ข้างบนหรือข้างล่าง ฉะนั้นถ้าเกิดว่าเจอการกระจายตัวลักษณะอย่างนี้ จะต้องใช้ค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะ ก็เขียน ข้อสองตอบว่าควรใช้ค่าเฉลี่ยเลขคณิต เพราะข้อมูลค่อนข้างกระจายตัว นี่นะ ต่อไปก็ข้อสาม จงหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตและมัธยฐานของข้อมูลชุดนี้ ก็จากตรงนี้ หาค่าเฉลี่ยเลขคณิตและมัธยฐาน แล้วก็มาเริ่มกันที่ค่าเฉลี่ยเลขคณิตก่อนนะ สูตรของมันก็คือ x bar เท่ากับ sigma x ส่วน n sigma x เท่ากับเท่าไหร่ ก็เขียนเลย อันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบสาม อ่านเป็นแล้วนะ เขียนเลยนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบสามบวกหนึ่งร้อยยี่สิบสาม อ่ะหนึ่งร้อยยี่สิบสามบวกหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบวกหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบวกกับหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด หนึ่งร้อยสามสิบสอง หนึ่งร้อยสามสิบห้า หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด แล้วก็หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ก็เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด หนึ่งร้อยห้าสิบสาม หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า แล้วก็หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด หนึ่งร้อยหกสิบหก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ร้อยเจ็ดสิบหก ร้อยแปดสิบ ร้อยแปดสิบสาม ร้อยแปดสิบห้า ร้อยแปดสิบเก้า ร้อยเก้าสิบแปด บวก อันสุดท้าย สองร้อยหก เยอะมาก บวกกัน แล้วก็หารด้วยจำนวนข้อมูล เขาบอกว่ามันเป็นของนักเรียน สามสิบ คน ก็หาร สามสิบ ทีนี้ก็บวกเลขเลย บวกไปพร้อมๆกันเลยนะ เลขเยอะนิดนึง ก็คิดเลขออกมาจะเป็นเท่าไหร่ ได้หรือยัง มันจะเป็น สี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด ส่วนสามสิบ ได้ไหม ตรงนี้ลองบวกดูหลายๆรอบนะ เผื่อตัวเลขคลาดเคลื่อน เดี๋ยวขอลองบวกดูอีกทีนึง เลขเยอะมาก โอเค ถูกต้องนะ สี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด พี่ลองเช็คกับเครื่องคิดเลขให้แล้ว แล้วก็หารด้วย สามสิบ ใช่ไหมคะ หารออกมาจะได้เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบแปดจุดสองสาม ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบแปดจุดสองสาม ก็คือค่าเฉลี่ยเลขคณิต ก็มาตอบว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลชุดนี้เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบแปดจุดสองสาม ต่อไปข้อสองเขาว่าให้หามัธยฐาน มัธยฐานหายังไง ก็คือใช้สูตร ตำแหน่งของมัธยฐาน จะเท่ากับ n บวกหนึ่ง ส่วนสอง แล้วก็มาดูข้อนี้ n คือเท่าไหร่ ข้อมูลทั้งหมด สามสิบ คน ก็จะเท่ากับ สามสิบเอ็ด ส่วนสอง เป็น สิบห้าจุดห้า ก็มาดูตัวที่ สิบห้า ระหว่างตัวที่ สิบห้า กับ สิบหก ก็นับมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นี่คือตัวที่ สิบห้า นี่คือตัวที่ สิบหก เขาจะเอา สิบห้าจุดห้า ก็คือครึ่งหนึ่งของตรงนี้ เราจะหาได้โดยอะไร ก็คือ เพราะฉะนั้นมัธยฐานของเราจะเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ บวก หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ส่วนสอง เพราะว่าเขาต้องการข้อมูลตรงกลางระหว่าง หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ กับ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด แล้วก็เลยเอามาบวกกันแล้วหารสอง ซึ่งเลขตรงกลางของตรงนี้ก็คือ เอามาบวกกันก่อนจะเป็น สามร้อยสิบสอง ส่วนสอง หารเลขออกมามันจะเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบหก เพราะฉะนั้น มัธยฐานของข้อมูลชุดนี้ ก็เลยเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบหก โอเค ก็เป็นอ่านอันผ่านข้อนี้นะ x bar หนึ่งร้อยห้าสิบแปดจุดสองสาม เม็ด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า หนึ่งร้อยห้าสิบหก แล้วก็อ่านแผนภาพต้นใบให้เป็น โอเคนะ ผ่านค่ะ